สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ครับผม โอ้ย ลงมาเบิ่งสวนจังไงก่อน ก่อนจะออกไปขายประกันให้รถยนต์ มาเบิ่งสวนก่อนครับ เอ้ย นี่เบี้ยบักพริก ก็เกิดดีอยู่ตัวละ อืม น้ำมันชุ่มฉ่ำหมดจ้ะ บักพริกกะเลียง ปลูกถาดเพาะไว้ถาดหนึ่งนี่ กำลังเกิด พอได้อาทิตย์หนึ่งเกิดเป็นบางหลุม น้ำคือแฉะหลายแต่มันจะบด หากเน่าก็น้อยเนาะ อืมอืม แล้วสิออกขยายอยู่ สิออกขยายแล้วไปเบิ่งเบี้ยบักเขียก่อนเด้ เพาะบักเขียไว้ โอ้นี่กำลังออกเลยเครือมะเขือ มะเขือเปราะ เพาะไว้สามกระถาง ผู้ใดเพาะยังไงแล้วนี่ อ๋อมะเขือเคีย มะเขือ เครือหรือมะเขือเทศปลูกมะเขือเทศบนต้นตอมะเขือขื่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข็ดโปรเจกต์นี่ครับ ปลูกมะเขือเทศบนต้นตอมะเขือขื่น เพราะว่าต้นตอมะเขือขื่นนี่เขาจะ ทนแล้งทนต่อโรค ส่วนมะเขือเทศจะเป็น พืชที่อ่อนแอ ส่วนมากก็จะเป็นโรคลาราก เน่าเร็วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวคอยสิเอาความรู้เก่าๆครับที่เรียนมา ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือเทศบนต้นตอมะเขือขื่น นี่กำลังเพาะ มะเขือเทศ กับมะเขือเปราะเออเอามาเอาใส่มะเขือเปราะดีป่าวะลองมึงลองแบบใหม่ นี่ต้นพริก ต้นพริกกำลัง ขยายออกงามครับ หลังบ้านเลยครับ โอ้อีตูไทยคือ เป็น ผัด ผัดกระเพราแซ่บแท้ <coughs> อ๋อมาเบิ่ง ผักอันนี้ก็ได้ ผักปรังผักปรัง สี่กระถางกำลังขึ้นเลย ผักบางโอ้ยตอนนี้ต้นผักอีตูไทยเขาจะไป ตั้งไว้ นอนเอียงแท้แหล่อยู่ เอียงแท้แร่อยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ผักพริกผักพริกต้นนี้ปลูกสองต้น ในกระถางหนึ่งผักอีตู ผักอีตูลาวบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ค่อยขึ้นปานใดเนี่ยไอ้ไอ้ ผักชีลาว ครับ แล้วก็เพาะอันนึงอยู่คือ เพาะหอมแดงหอม หอมแบงหอมแบง นี่ล่ะ นี่มันท่านได้เกิด อันนี้อันนี้เพิ่นเอามาปลูกใหม่หรอกนี่ เอา อันนี้คือว่าอยู่นี่คือว่าใหญ่ไปพุ่นเบิดนี่ ผักปังผัก บุ้ง โอ้โหได้โพนโพนหนึ่งเออใส่เบิ่งโพน นี่คือโพนครับโพนอุ๊ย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  โพน เอาดินมาก่อกันไว้ หัวจิงไข่ก็เกิดหญ้าก็หลาย ผักเกษตรก็มี ปลูกข่าไว้พร้อมโอ้ข่ากำลังแตกหน่อ ข่ากำลังแตกหน่อเลย เออคืออยู่คืออยู่ ตอนนี้เป็นตะได้กินอยู่ แล้วสิเอาดินมาเห็ดโพนอีก ดินก็ซื้อมาถุงละยี่สิบบาท เอามาเห็ดโพน ครับผม อืม เดี๋ยว อันไหนมันออกน้อยอีกเนาะ มีแค่นี้อยู่มีเบียร์พริกเดี๋ยวเบียร์พริกใหญ่ออกอ๋อมีผักกาดผักกาดแต่มันต้นหน่อยเนาะผักกาดมัน ถึกฝนหลายบางหันเดี๋ยวจะเพาะไม่อยู่ครับ อ่าโอเคครับใส่เบิ่งแค่นี้ก็เนาะ สวนข้างบ้านครับผม อ่าครับสวัสดีครับ